กล่าวทักทายสบายดียิ่งดีตอนฮักเข้าสู่ซ่อง AB kamphalarhu เนาะมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งอาณาธุรกิจห่วงมืออาข่าน้อยและ AB กำพร้าเนาะอาณามีห่างเล็กๆห่างหนึ่งที
ห่านบันเทิงห่านบันเทิง
เออห่างบางเทิงเล็กๆหน่อย
ตอนนะครับฤดูหนาวเพื่อเอาใจวัยรุ่น
ๆ <laughs> ประมาณนี้แหละเนาะ
เออ
เอา
เป็นเป็นห่านน้อยๆ
โอเค
ไปพาไปเบิ่งกัน
เอาไปเบิ่งกัน
อันนี้ก็เป็นการหุ้นส่วนระหว่าง AB kamphalarhu แล้วก็อาข่าน้อยเนาะ
เนาะเนาะโอเค
นี่ปากทางแบบเฮามักความเป็นธรรมชาตินะแบบรักษาคือแบบบ่ต้องให้เป็นแบบเชื่อจังไดแบบทันสมัยเกินไปเนาะนี่คือห่านที่ตั้งของเฮาก็ที่ทำเลของเฮาก็จะอยู่ในป่าเลยทุกคนนำมาอันนี้คือเส้นทางเข้าเขามักแบบง่ายๆเอาไฟแสงสีนิดนึงเนาะ
เออนี่นี่
บ่มีงบเถื่อ
ไฟแสงสี เบิ่ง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 ไฟแสงสีครับผู้ชมไฟแสงสีเนาะนี่เนาะ โอเค ก็ค่อยค่อยไปนี่แหละ ไปเข้าไปเบิ่งนั่นกันเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวนี้เขาก็มาฮอดอยู่หน้าห้างบันเทิงเขาแหละเนาะ
ทุกคน
พับพับ
หาดบันเทิงอ่ะบันเทิงต้นนะครับหน้าหนาวอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะเอาใจวัยรุ่นวัยรุ่นคือเมืองของเขาก็เป็นเมืองน้อยๆเนาะ ผมเลยว่าแบบวัยรุ่นก็บ่ค่อยหลายแล้วก็คนก็บ่ค่อยหลายเนาะเอาสิเฮ็ดง่ายก็บ่ได้อีกอย่างก็งบก็บ่มีเนาะขั้นตอนที่เฮามาฮอดหน้าห้านก็จะเห็นนี่อาข่าน้อยเนาะเอออันนี้ก็สีมือเฮ็ดเองเนาะควัดเองเนาะเป็นเขาเอิ้นว่าจื้อฮวาหรือภาษาเวียดนามหรือว่าหนังสือดอกไม้เนาะตอนนี้นี่เข้ามาก็ประมาณนี้สไตล์ของวันนอกวันนอกกำลังปรับปรุงยังไม่ได้เฮ็ดกันนะโอ้ยเครื่องเปลี่ยน
บ่ทังแล้วจ้ะ
ยังบ่ทันแล้วเลย
นี่คือบวง อันไหน
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์นี่เคาน์เตอร์แต่ว่าเขายังบ่ทันได้อนามัยเนาะแต่ก็เขาอยากมารีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเอาไปเบิ่งทางในเป็นนี่แหละ
ยังไม่ได้เอาข้อมาตั้งแต่ต้องเอาข้อมาตั้ง
ลอง ลองลองไปแสงสีไปยังเบิ่ง
อาข่าน้อย
เออ ลองมาเลยมันสิเป็นแนวใด
เออ
โอ้ประมาณนี้ท่านผู้ชม
แล้วก็
เออใส่ใส่สีนี่ครับ
แล้วก็นั่นยังไม่ได้เอาข้อมาตั้งเถอะมีแต่มิกเซอร์มีลำโพงอย่างนั้นแบบบ่ต้องเฮ็ดทันสมัยเกินไปเพราะว่าต้องบ่ต้องงบประมาณของเรามีจำกัดแล้วก็บวกกับกันมันนอกนั้นเฮ็ดรู้เฮ็ดลากันไปก็เดี๋ยวหาหาเอากำไรคืนมันยาก
นั่นแหละ
ทุกคนเดี๋ยวจะเอาของมาตั้งนี่นะหากำลังปรับปรุงได้สองมื้อเนาะ
แม่นละแม่นละสองมือมือนี้เป็นมือที่สองของมือนี้เนาะ
แม่ละแม่ละ
ประมาณนี้
เดี๋ยวต้องใช้เวลานิดนึง
เอานั่นลอง
ประมาณเก้าวันที่หนึ่งสิบเปิดหรือเปล่าคิดว่าสิเปลี่ยนแผนเปิดวันที่ยี่สิบเก้าหรือว่าวันที่เก้าทุกคน
นี่ภายในอาจจะเติมประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม นี่ไฟแสงสีเฮา
อ่าบ่มีบ่มีลำโพงนี่มันบ่บ่บ่ฮู้เลย
บ่บ่มีแข่งบ่ฮู้งานเลยนะ
เดี๋ยวเขาสิพาไปเบิ่งหลายๆบอนท่านผู้ชมนี่
เออมาสิเปิดให้สิเปิดเพลงให้ทายไหม
เอา
บ่ติดเพลงเดี๋ยว
เปิดไฟแน่
เปิดเปิดตัวไหนบุครับ
บอบอเปิดเลย
เริ่มจาก
นี่ตู้เฮาก็เป็นประมาณนี้ท่านผู้ชมตู้ก็ก้าวก้าวก็เอาใจซอยได้เนาะถ้าคนใดได้เข้ามาเบิ่งแล้วก็กดติดตามกด Subscribe ให้ได้กดไลค์ให้ได้ <laughs> อ่ะ นี่ ไปเบิ่ง
ถ่ายได้ถ่ายได้บ่เป็นหยัง
ไปเบิ่งบรรยากาศที่เฮาตกแต่งไว้แล้วนี่ก็คือฝีมือของ ข้าพเจ้าแล้วก็ฝีมือของอาข่าน้อยเนี่ยนี่นะ
เดี๋ยวสิเปิดเลย
โอเค
เดี๋ยวฟังเพลงได้ เพลงมันเป็นอย่างที่
นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ถ้าผู้ชมประมาณนี้
มันไม่ได้กระซิบ
นี่เอาเขาลองอันน่ะมา มาฟังเพลงเบิ่งเนาะให้อาข่าน้อยเป็นผู้เป็นดีเจ <laughs> ลองแบบ ลองลองเครื่องเสียงเบิ่งไปประมาณนี้แหละ นี่พุ่น น่าจะประมาณนี้เนาะ
ลิขสิทธิ์
ช่างว่างลองเปิดไฟมึงดู
เดี๋ยว
ช่างว่าง
นี่
ลองเปิดไฟมึงดูเปิดไฟยังสี มันจะแจ้งดีนะเปิดเลย
เปิดเปิดตัวไหนมันค่อยไปที่
นี่ประมาณนี้ท่านผู้ชม ถือว่าโอเคอยู่เลยเนาะ เป็นได้ท่านผู้ชมก็ ห่างเขาก็ประมาณนี้เนาะผมแบบสไตล์แบบบ้านนอกบ้านนอก เอาว่าเขาไปหาความคิดเห็นจากอาข่าน้อยเบิ่งความดีความภูมิใจหรือว่าความดีใจของเรานี่สิเป็นเนี่ยเนาะนั่งแต่งเบิ่งนั่งอาข่าน้อยเบิ่ง
เป็นยังไง
โอ้กำลังกำลังแต่งละคือที่จริงก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เราเราเป็นห้าง น้อยๆอันหนึงละ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นห้างที่เราตั้งเองนะเราเป็นมาเช่าเช่าต่อจาก แบบเขาอีกที่หนึงเนาะเป็นพี่น้องพี่เป็นพี่น้องกันเช่าเนาะเขา
แม่นละ
<coughs> เช่าเป็นปีเนาะอันนี้ก็แบบเขาร่วมมือกันหุ้นส่วนกันเนาะ
แม่นละแม่นละ
แล้วก็ได้มันยังมาก็เออค่อยปันปันกันค่อยมีได้มันยังค่อยกินไปนำกันนะเออไปนำกันตลอดอยู่แล้วล่ะเออ
เออ
นี่แหละทุกคนง่ายๆบ้านๆเนาะ ตอนรับหน้าหนาวเพราะว่าฤดูหนาวแบบนี้สาวๆเบาๆเขาบ่ค่อยมักอาบน้ำกันก็เลยว่า มาออกกำลังกายแล้วก็ไปอาบพร้อมเลย
เออแม่นละ
สบาย แก้ปัญหาให้เขา <laughs> ประมาณนี้เนาะ <coughs> ยังไม่ทันได้ปรับปรุงเองเลยทุกคนเพราะว่า หาได้ปรับปรุงมาสองมื้อเนาะแล้วก็ยังหลายๆอย่างที่ต้องได้อันนั้น
เดี๋ยวนางเข้ามาดู
อืมได้นำเข้ามาแล้วก็ได้เริ่มนับหนึ่งใหม่มีแต่ห้านนะนะห้านเปล่าๆเนาะ
แม่นแหละแม่น
ทุกอย่างก็ได้ซื้อมาหมด ได้เสาเข้ามาเด้ อืมประมาณนี้ทุกคน
เอาเนี่ยได้แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะนะ ถ้าว่าหางเขาสมบูรณ์ถือว่าสั่งเล็กเฮียหอยเนาะเขาจึงสิมารีวิวให้เบิ่งถึงอีกซองอาข่าน้อยอีกรอบ
ซองอาคาน้อยเนาะติดตามได้
เออ
น่าจะเปิดตอนนั้นว่าสิเปิดวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนว่าบางทีก็สิเปลี่ยนแผนไปเปิดวันที่ยี่สิบเก้าเดือนนี้
เก้า หรือว่าที่สิบเก้าเนาะ
เดือนนี้เนาะ เดี๋ยวสิเฮ็ดรีวิวได้ติดตามได้ทางซองอาข่าน้อยเนาะแล้วเจอกัน
โอเคเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิมีประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมถ้าว่าผู้ใดมักก็เป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าและอาณาข้าพเจ้า AB กำพร้าและอาข่าน้อยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปตักติดตามทั้งซองสองซองเลยเนาะในใดก็ ขอนั่งท่านผู้ชมแบบนี้เนาะโอเคเอาบ๊ายบายเจอกันในคลิปต่อต่อไปเอาท่านผู้ชมบาย